สวัสดีค่ะพบกับช่องเบบูแฟมิลี่กันนะคะ ตอนนี้เราจะมาวิววิว ของนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่อันใหม่แต่น้องแกะหมดแล้ว แล้วก็อันนี้นะคะ แก้วน้ำ แล้วก็ไฟฉาย แล้วก็กาต่ายกาต่ายดอกเด้งนะคะ
ดอกแดกดอกแดก
แล้วก็หมี
วันนี้
หมีคือจะเอาไปขายเล่นนะคะ คือว่า
ใครอยากได้อะไรค่ะ
สั่งออนไลน์ แล้วก็มีเสื้อนี้ด้วยค่ะ ถ้าใครจะสั่งก็แวะมาซื้อเลยจ้า แวะซื้ออยู่ออนไลน์นะคะ ออนไลน์ ออนไลน์พี่เบนนะคะ แล้วก็พี่ซาตัง นะคะ ของพี่เบนอ่ะจะเป็นเสื้อผู้หญิง ใครอยากแนะนำก็ลองมาซื้อเลยค่ะน้องๆนี่ แต่อันเนี้ย ให้ ให้พี่ซัตต้องสั่งของพี่สัตตาอันนี้สั่งพี่เบนนะนะสั่งพี่เบนนะคะ อีเนี้ยของอีหมามึง ของพี่ ของพี่แกต้องสั่งคนหล่อหนุ่มๆสองคน
เออถ้าใครอยากซื้อกับเออพี่ออนไลน์กับพี่เบนนะคะก็เดี๋ยว
แล้วก็มีขนมด้วยนะคะ ใครที่อยากได้
เดี๋ยวพี่จะทำให้กินนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะทำอันนี้ให้กินค่ะทุกอย่างเลยนะคะ น้องๆอยากได้ขนมเป็นอะไรหนู หนูอยากได้ก็ลองมาซื้อค่ะ อยู่ที่ออนไลน์พี่เบนแฮชแค่นี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย